เล่าสู่กันฟังโดย Kong Bongตื้น ร่วมนำเสนอโดยบุญมาพันดวง พร้อมกับหัวเชื้อจุลินทรีย์ของดีสำหรับเกษตรกร บุญมาซุปเปอร์ชัวร์บุญมาซุปเปอร์ชัวร์โทรศัพท์สั่งสินค้าได้ที่ 0803249222 0803249222 ครับ กระเป๋าสะพายของยายแก่ครับ นานมากโขมาแล้วล่ะครับท่าน ที่หมู่บ้านเชิงหุบเขาอันไกลโพ้น หมู่บ้านแห่งนี้มีผู้คนอาศัยอยู่กันมากมายหลากหลายชนชั้นด้วยกันล่ะครับ แล้วก็มีหญิงแก่อายุเราๆสักเกือบจะ90เข้าไปแล้ว แกก็มีฐานะที่ยากจนมาก มีหนำซ้ำยายแกก็ไม่มีลูกไม่มีหลานไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนเลย ก็จึงทำให้ผู้คนชาวบ้านแห่งนี้เรียกยายแก่ว่ายาจกหรือว่านี่พกเข้าไปโนน อีกไม่นานยายแก่ก็จะสิ้นอายุไขแล้วครับ ด้วยเพราะยายแกสามารถยังรู้ได้ ว่ามีเวลาอีกนานเท่าใดในการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ แถมยังสามารถคาดเดาเหตุการณ์ต่างๆในอนาคตได้อย่างแม่นยำยายก็คือหมอดูโคตรแม่นนั่นแหละครับหรือแม่หมอดูนั่นเองล่ะครับ ต่อมาวันหนึ่ง ขณะที่คุณยายแก่แม่หมอยาจกคนนี้กำลังเดินทางจะไปตลาดเพื่อจะไปซื้อข้าวของเอามาทำอาหารค่ำกิน แต่จู่ๆวันนั้นก็มีโจรมาวิ่งราวฉกเอากระเป๋าสตังค์ของคุณยายไปท่ามกลางสายตาของผู้คนที่เห็นเหตุการณ์กันมากมายแต่ก็ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือแกเลยสักคน แต่ยายแกก็ยังโชคดีนะครับ ที่บังเอิญช่วงนั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินผ่านมาพอดี หนุ่มคนนั้นก็ได้ช่วยวิ่งไล่ตามจับไอ้เจ้าโจรขโมยกระชากเงินได้สำเร็จ จากนั้นชายหนุ่มก็นำเอา เงินมาให้ยายแล้วก็ส่งไอ้โจรนั้น ให้ตำรวจในเวลาต่อมาครับ ยายแก่ก็จึงได้เงินของแกคืนทั้งหมด ยายขอบใจเธอมากนะพ่อหนุ่ม ที่ช่วยให้ยายได้เงินคืน ไม่เป็นไรครับคุณยาย เวลาที่คุณยายจะเดินทางกลับบ้านก็ระวังระวังตัวด้วยนะครับ จากนั้นชายหนุ่มก็เตรียมตัวจะหันหลังเดินจากไป แต่แล้วยายชราก็ยื้อยุดมือของเขาเอาไว้ พลางยื่นกระเป๋าสะพายที่ทอจากผ้าฝ้ายให้กับชายหนุ่ม
เอานี่ ถือว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆตอบแทนน้ำใจ ที่พ่อหนุ่มช่วยยายนะ ยายให้
ชายหนุ่มสงสัยทำไมยายจึงให้กระเป๋าสะพายผ้าฝ้ายให้กับเขา นี่กระเป๋าอะไรครับคุณยาย
รับเอาไว้เถอะลูก เพื่อจะได้ใช้ในเวลาที่ตกทุกข์ได้ยาก เวลาที่ลำบากลำบน เวลาที่ลูกไม่มีที่พึ่ง แต่ต้องสัญญากับยายไว้ก่อนนะ ว่าห้ามเปิดดูกระเป๋าสะพายใบนี้เด็ดขาด จนกว่าลูกจะเข้าตาจนตกทุกข์ได้ยาก ค่อยเอามันมาเปิด
เอาแล้วยายให้ผมทำไมไม่เก็บเอาไว้เล่าครับ
โอ้ยอย่าห่วงยายเลย กระเป๋าสะพายใบนี้ ยายคงจะไม่ได้ใช้อีกแล้ว เพราะอีกไม่นาน ยายก็จะละสังขารแล้ว ยายอยากให้มันอยู่กับคนดีๆนะลูก
แล้วทำไมเปิดดูตอนนี้ไม่ได้ครับ ผมอยากรู้อยากเปิดดูว่ามันใส่อะไรไว้
เออน่า บอกว่าห้ามเปิดก็ห้ามเปิด ไม่เปิดละกัน แต่อีกไม่นานหรอกลูกก็จะต้องได้เปิดดูแน่ เพราะธุรกิจของลูกที่กำลังเจริญอยู่นั้นนะ มันคงจะไปไม่รอด เพราะด้วยเมียของเธอจะโกงเงินเอาไป และถึงวันนั้นแหละ กระเป๋าใบนี้จะช่วยลูก เชื่อเหอะ อีกไม่นานหรอก เมียของลูกจะโกงลูกนะ
ชายหนุ่มได้ยินยายแก่พูดให้ร้ายเมียของเขา เพราะตัวเขารักเมียของเขามาก ไม่มีทางหรอกที่เมียรักจะทำกับเขาอย่างที่ยายแก่พูด โธ่คุณยาย ทำไมไปพูดใส่ร้ายเมียของผมอย่างนั้นน่ะ เสียแรงที่ผมช่วยยายไว้นะ หากยายไม่รู้จริงๆก็อย่าพูดดีกว่า พูดอย่างเงี้ยผมไม่ขอรับกระเป๋าสะพายใบนี้หรอก ยายเก็บเอาไว้ใช้เถอะ จากนั้นชายหนุ่มก็เดินสะบัดก้นจากไป ส่วนยายแก่ก็ได้แต่มองตามครับ จากนั้นคุณยายก็นำกระเป๋าสะพายใบนั้นกลับคืนกระท่อมของยายไปเก็บไว้ที่ห้องเหมือนเดิมครับเพราะคุณยายแกรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่า เมื่อแกสิ้นอายุไขไป แล้วเดี๋ยวชายหนุ่มคนนี้ ก็จะต้องกลับมาที่บ้านมาหากระเป๋าของยายอย่างแน่นอน ส่วนชายหนุ่มก็เดินกลับบ้านด้วยอารมณ์หงุดหงิดครับ เมื่อผู้เป็นเมียของเขาเห็นอากัปกิริยาของผู้เป็นผัวก็จึงเดินเข้าไปถามว่า
เป็นอะไรไปคุณพี่เดินหน้าบึ้งหน้างอมาเชียว
ชายหนุ่มก็จึงได้เล่าให้เมียสาวฟังว่า ก็จะอะไรอีกล่ะ ก็วันนี้ พี่ไปช่วยจับโจรชิงกระเป๋าสตังค์ของยายแก่ที่ตลาด แต่กลับโดนยายแก่ทักท้วงว่า อีกไม่นานธุรกิจของเราจะไปไม่รอดแถมยังบอกว่าเมียของพี่จะโกงเงิน แล้วยายแก่มาพูดอย่างนี้ได้ยังไงก็แกยังไม่เคยรู้จักเธอเลยนี่ที่รัก ฝ่ายผู้เป็นเมียของเขาเมื่อได้ยินก็ทำให้เธอเกิดความกังวลขึ้นมาทันทีครับ เพราะเธอกลัวว่าผัวของเธอจะจับได้จริงๆซึ่งความจริงแล้วเธอแอบยักยอกเงินธุรกิจของผัวไปมากมายตั้งนานแล้ว โดยที่ชายหนุ่มไม่รู้ก็จึงรีบกอดเอวชายหนุ่มแล้วก็เอ่ยว่า
ใช่จ้ะพี่ใช่ใช่อย่าไปเชื่อยายแก่นั่นเลยนะ แกมาพูดจาใส่ร้ายน้องได้ยังไง น้องไม่มีทางที่จะทำอย่างนั้นกับผัวที่น้องรักหรอกคุณพี่
ชายหนุ่มได้ยินเมียพูดประจบประแจง เขาก็ค่อยๆคลายความหงุดหงิดลง เพราะเขารักเมียคนนี้ของเขามากเชื่อใจเมียทุกอย่าง แต่ต่อมาอีกไม่นานเท่าใดครับ ชายหนุ่มก็จับได้ว่าเมียของเขานี่แอบยักยอกเงินรายได้ของธุรกิจกิจการของเขาไปจริงๆครับ เพราะรายได้มันเริ่มลดน้อยลงน้อยลง ทั้งที่ทุกอย่างก็เป็นไปตามปกติแถมมีความรู้สึกว่ามันเริ่มดีขึ้นกว่าเก่าตั้งเยอะแยะแต่รายได้มันกลับน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆอย่างนี้ก็จึงเกิดการทะเลาะกันขึ้นอย่างรุนแรงครับ จนในที่สุดผู้เป็นเมีย เมื่อความลับของเธอแตกแล้วว่าเธอน่ะแอบยักยอกเงินไปปรนเปรอชายชู้ เธอก็จึงได้หอบเอาเงินทองในตู้เซฟทั้งหมดหนีจากไปไม่เหลืออะไรเลย เขาหมดตัว เขาผิดหวัง เขาหมดทางไป ในที่สุด ชายหนุ่มก็คิดถึงคำพูดของคุณยายแก่ที่เคยพูดกับเขาเอาไว้ คิดได้ดังนั้นชายหนุ่มก็จึงรีบออกเดินทางไปตามหาคุณยายทันที เขาเที่ยวตลอนตลอนถามคนโน้นถามคนนี้ไปทั่วทั้งตลาด ชาวบ้านก็จึงได้บอกกับเขาว่า คุณยายชรานั้นแกเสียชีวิตไปแล้ว มันก็จึงทำให้ชายหนุ่มเสียใจมากที่ไม่เชื่อคำพูดของคุณยายที่เคยพูดกับเขาไว้ เขาทรุดลงนั่ง หมดทางไป คิดอะไรไม่ออก นั่งงงอยู่ที่ศาลาหน้าตลาด แล้วจู่ๆก็ได้มีคุณป้าแม่ค้าคนหนึ่งเดินมาหาเขาและก็มาถามเขาว่า
พ่อหนุ่ม เธอใช่คนที่เคยช่วยคุณยายเอาไว้ตอนคุณยายถูกวิ่งราวนั่นใช่ไหม
ใช่ครับ ผมเองครับ ผมเองที่เคยช่วยยายเมื่อต้นปีที่แล้ว
คุณยายแกสั่งป้าไว้ตอนแกมาซื้อของกับป้าครั้งสุดท้ายน่ะ แกสั่งว่า ถ้าหากเจอเธอ ให้บอกให้เธอไปที่บ้านของแกด้วย โดยแกสั่งนักสั่งหนาว่า ให้พ่อหนุ่มไปที่บ้านแกให้ได้ ไปให้ได้ ไม่ว่าแกจะตายไปแล้วก็ตาม
ผมไม่รู้จักบ้านคุณยายหรอกครับ บ้านแกอยู่ที่ไหนครับคุณป้ารู้ไหม จากนั้นคุณป้าแม่ค้าคนนั้นก็ได้ชี้มือแล้วก็บอกไป
โน่น บ้านคุณยายแกเป็นกระท่อมอยู่หลังวัดโน่น ที่หน้ากระท่อมจะมีต้นกระถินขึ้นรกมากนั่นแหละบ้านแกกระท่อมแกละพนม
รู้ดังนั้น ชายหนุ่มก็ได้ลุกขึ้นแล้วก็ออกเดินทางเดินไปตามทางที่คุณป้าแม่ค้าชี้บอก ครั้นพอเดินไปถึงยังหน้ากระท่อมซึ่งมันมอซออยู่หลังวัด แถมมีป่ากระถินขึ้นรกทึบมากจนเกือบจะมองไม่เห็นกระท่อมอยู่แล้ว พอชายหนุ่มเดินไปถึงกระท่อมแกก็เริ่มมุดเข้าไปในกระท่อมเขาก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรในกระท่อมเลย เห็นมีก็เพียงแต่กระเป๋าสะพายใบที่คุณยายเคยยื่นให้เขาห้อยอยู่ที่ข้างฝาห้องใบเดียวเท่านั้นครับ ชายหนุ่มก็จึงได้ไปหยิบเอากระเป๋าสะพายใบนั้น ใบที่เขาเคยปฏิเสธคุณยาย แล้วก็มานั่งลงที่กลางกระท่อม เปิดกระเป๋าสะพายดู พลันเขาก็พบว่า ในกระเป๋าสะพายใบเล็กๆนั้นน่ะ ขณะนี้มันเต็มไปด้วยเงินทองเพชรนิลจินดามากมาย ชายหนุ่มทยอยค่อยๆหยิบออกมากองที่พื้นกลางกระท่อม หยิบออกมาเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่มีวันหมดไม่มีวันสิ้น หยิบออกมาพอมันจะหมดมันก็มีอีกหยิบออกมามันก็มีอีกมันมากมายมหัศจรรย์เหลือเกิน กระเป๋าสะพายใบเล็กๆแค่นี้จะมีทรัพย์สมบัติมากมายอย่างนี้หรือ ชายหนุ่มก็จึงได้ขยับตัวคุกเข่า พร้อมกับยกมือพนมแล้วก็ก้มลงกราบขอโทษขอขมาคุณยายยาจกผู้ล่วงลับ และก็ขอโทษคุณยายที่เขาไม่ยอมเชื่อฟังตั้งแต่แรกและเขาก็นึกถึงคำพูดของยายก็จึงได้รู้ถึงสาเหตุที่คุณยายห้ามไม่ให้เขาเปิดกระเป๋า หากยังไม่ตกทุกข์ไม่ได้ยาก เพราะหากเขาเปิดกระเป๋าออก เมื่อเมียทรยศของเขาเห็นเข้า ก็คงถูกเมียทรยศยักยอกไปหมดนั่นเอง ชายหนุ่มก็ก้มลงกราบอีก3 ครั้ง จากลากระท่อมของคุณยายนำทรัพย์สินเงินทองที่ได้จากกระเป๋าสะพายของคุณยายยาจก กลับไปฟื้นฟูกิจการพัฒนาจนกิจการของเขา เริ่มฟื้นตัวเริ่มเจริญรุ่งเรืองขึ้นรุ่งเรืองขึ้นมากกว่าเดิม แถมชายหนุ่มก็ยังได้พบรักเข้าใหม่กับเมียสาวแสนสวย นิสัยดีคอยดูแลคอยสนับสนุนกิจการของเขาอย่างมีความสุขครับท่านสวัส ดี ก่อนจากกันกรุณาช่วยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆเพลงดีๆจากผมKong Bong Channel ครับท่านสวัสดี